สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาให้เพื่อนๆดูไข่มุกนะครับ ไข่มุกของแท้สวยๆเลยครับเพื่อนๆ เม็ดผิวเขาจะไม่เรียบนะครับ มันเกิดจากตะกอนของแคลเซียมเนี่ย ที่หอยเนี่ยขับออกมานะครับ เวลากินอาหารในทะเล สิ่งไหนที่เป็นสิ่งแปลกปลอม แล้วเขาย่อยไม่ได้เขาจะขับออกมาครับ แล้วมันก็จะมารวมกันเป็นมุกแบบนี้แหละครับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามช่องนี้นะครับ เมื่อผมอัปเดตคลิป YouTube ของเก่ากว่าเดิมหายากกว่าเดิมโบราณกว่าเดิมและราคาแพงกว่าเดิมเสร็จ เพื่อนๆก็จะได้รับการอัปเดตแบบเรียลไทม์วินาทีต่อวินาที ไปแจ้งเตือนในกระดิ่ง YouTube ของเพื่อนๆ ติ๊งๆ เป็นเลข 1 สีแดงนะครับ สำหรับใครก็ตามที่กดติดตามเตรียมชมคลิปที่ผมโหลดแบบเรียลไทม์วินาทีต่อวินาทีได้เลยนะครับ โหลดเสร็จ3ทุ่มดู3ทุ่มโหลดเสร็จตี2ดูตี2โหลดเสร็จตี5ดูตี5โหลดเสร็จ9โมงเช้าได้ดู9โมงเช้าเลยครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับเพื่อนๆบ๊ายบายสวัสดีนะครับ สนใจสั่งซื้อติดต่อได้นะครับ สวัสดีครับ